สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 9 แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับราคาเต็มที่ก็ประมาณพันกว่าจุดถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นยังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวอยู่บริเวณนี้นะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่ง doji ไปนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่านะฮะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงเพราะว่าเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า over อยู่ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงจะทรงๆต่อไปใน time frame นี้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คือการพักตัวของฝั่งขาขึ้นชุดนี้แล้วกำลังจบการพักตัวนะครับจบการพักตัวชุดนี้นะฮะ หากเขาจะเดินทางต่อนะครับเขาจะเริ่มทำโมเมนตัมใหม่นะครับส่วนตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะเช้านี้ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับส่วนแรงขายนั้นก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับยังคงทรงๆหรือว่าพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเอง เมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นก็ยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางไปไหนได้ไกลสักเท่าไหร่นะฮะเราวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับตั้งแต่วันก่อนนะฮะเราบอกว่าการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเขาจะคงอยู่ในโซนหรือว่ากรอบแคบๆเท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางผลปรากฏว่าก็ยังคงขยับเล็กๆเท่านั้นนะครับกราฟจะเคลื่อนที่ได้เมื่อมี Action Market นะฮะหากเราตัดแท่งยาวๆพวกนี้นะครับที่เป็นของ Action Market ออกลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้วิ่งยาวคือวิ่งนอนเลยนะครับก็คือออกข้างชัดเจนนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับนะฮะ กำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งแล้วเขายังกลับตัวในโซนสูญญากาศด้วยนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้ยังคงอยู่ในกรอบนะครับในการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เท่านั้นนะครับจะต้องให้เขาจบรอบสัญญาณหรือว่าเขาเดินทางก่อนนะครับเราถึงจะวางแผนกันนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะฮะนั่นก็หมายความว่าเขายังอยู่ในโหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้นะฝั่งขาลงชุดนี้อยู่บริเวณนี้นะครับที่ Action Market เมื่อวีก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของการพักตัวอยู่สักกึ่งๆนะฮะค่อนข้างจะ sideway ซะมากกว่านะครับทำไมกราฟยังคงไม่ไปไหนสักทีเพราะว่าตลาดนั้นก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะเหมารวมไปเลยนะครับว่า ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเมื่อมีปริมาณการซื้อขายลดลงนะฮะปริมาณการ volume ทั้งหมดก็จะไม่ไปไหนไกลนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงทรงๆอยู่ในกรอบที่เป็น sideway แบบนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะขยับขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องให้เขาจบรอบชุดนี้ก่อนนะครับลักษณะการเคลื่อนที่นะฮะหากจะเป็นรอบสัญญาณเขาจะต้องขึ้นมาทดสอบแนวเดิมนะครับจากราคาปัจจุบันขึ้นมา 1,000 จุดนะครับพอจากราคาปัจจุบันนะครับขึ้นไป 1,000 ถึง 3,000 จุดนะฮะเลย 3,000 จุดขึ้นไปกราฟจะเป็น pattern trend ขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับจะต้องอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราก่อนแต่จากปัจจุบันนะครับมีโอกาสขึ้นมาทดสอบแค่ประมาณ 1,000 กว่าจุดก็คือขึ้นมาทดสอบแค่แนวเส้นจิตวิทยาก่อนนะครับแล้วอาจจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับหากแท่งนี้แปดแท่งปิดแท่งเขียวนะฮะจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังรออีกนิดหนึ่งนะฮะรออีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับจะต้องขึ้นมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาก่อนนะครับเส้นสีเหลืองของเราก่อนถึงจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าหากเขาปิดแท่งเขียวนะฮะเขามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับแล้วเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นผลปรากฏว่าขึ้นไปทำ higher high ขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองนะครับแต่ขึ้นไปแค่ได้ทดสอบนะครับไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้เราวางแผนกันไว้ว่าหากเขาทะลุเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองขึ้นไปนะครับจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่แข็งแรงแต่ ขึ้นไปได้แค่ทดสอบดังนั้นทำให้นะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีไม่เยอะก็ยังคงเดิมนะครับว่าหากเขาจะเดินทางนะครับเขาจะต้องทะลุเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองขึ้นไปก่อนนะครับเราถึงจะวางแผนในการหา demand zone นะครับแต่นะฮะหากเขาไม่ทะลุเขาจะหล่นลงมาแค่ทดสอบนั่นก็หมายความว่าเขาจะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับเราวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับทั้ง Action Market ทั้งฝั่ง Technical บอกว่ามันสวนทางกันนะครับนะ Action Market หรือว่าปัจจัยกระทบค่าเงินโดยรวมนั้นเข้าสวนทางกันจึงทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอยู่ในกรอบที่เป็น sideway กรอบกว้างๆกราฟจะเริ่มมีการเหวี่ยงนะฮะแบบเมื่อวานนะก็คนเยอะเลยทีเดียวเพราะเมื่อวานวิเคราะห์ไว้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เขายังเกาะกับศูนย์อยู่นะครับยังคงเป็นหลุมหลุมเนินเนินนะฮะแล้วก็ทำ divergence อีกชุดหนึ่งนะฮะเรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ lower high ใน divergence นี้นะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับ ส่วนตลาดนะฮะเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นหากแท่งนี้ปิดแท่งเขียวนะฮะก็แรงซื้อก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับก็จะเป็นการเดินทางด้วยสัญญาณไม้ที่1ของเรานะฮะคือรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตอนนี้กำลัง จะเดินทางนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะกำลังจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่รอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนี้นะครับจะต้องเดินทางทะลุเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองขึ้นไปนะถึงจะเจอ demand zone ที่ชัดเจนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะฮะกราฟเดินทางนะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1ที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับก็ยังคงนะครับคาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้น week นี้ทั้ง week นะฮะค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสจะกระเตื้องขึ้นจึงส่งผลทำให้สมการปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นทองคำของเรานะครับ ยังมีโอกาสที่จะนะครับเป็น sideway ต่อไปเพราะว่าปัจจุบันเขายังคงเคลื่อนที่เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาที่เป็น sideway down เล็กๆเท่านั้นนะครับนะฮะหากปัจจัยกระทบขนาดนี้เขาเป็นกราฟเดินทางเราจะถึงเรียกว่าเป็นสัญญาณฝั่งขาลงหรือว่าเป็นเทรนขาลงแต่ตอนนี้นะฮะขนาดปัจจัยกระทบค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับยังทำให้กราฟแค่ sideway down ดังนั้นนะครับนะฮะปัจจัยกระทบกับเทคนิคนั้นเริ่มมีอาการขัดแย้งกันแบบนี้นะครับดังนั้นการวางแผนก็จะรัดกุมนิดนึงหรือว่าดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ